วันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับ อยู่ที่ 289.78 สตางค์นะครับ เป็นในส่วนของเหรียญ BTC หรือว่า Bitcoin นั่นเองครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับการถอนเงินนะครับในส่วนของ เว็บไซต์หรือว่าแอปนะครับ CryptoTab Browser นะครับทุกเวอร์ชันเลยนะครับจะเป็นเวอร์ชัน Pro เวอร์ชันธรรมดาหรือว่ารุ่นแรกนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Lite นะครับหรือว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับว่าทางแอป CryptoTab เนี่ยยังจ่ายเงินหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ลงคลิปอัปเดตไปให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินมานะครับจากที่ได้ทำการถอนเงินไว้นั่นเองนะครับในส่วนของแอปมือถือ Android นะครับมันเล่นได้ทั้ง Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานในส่วนของ CryptoTab นะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชัน Lite นะครับลิงก์วิธีการสมัครจะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับส่วนการสมัครวิธีการสมัครเนี่ยเข้าไปดูในคลิปที่1นะครับจะได้เข้าใจการใช้งานนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินและก็การจ่ายเงินของ CryptoTab นะครับว่าผมได้รับเงินเนี่ยภายในกี่วันนะครับผมโอเคนะครับการขุดของCryptoTab นะครับใน Android แล้วก็ iOS นะครับระบบจะไม่เหมือนกันนะครับในส่วนของ Android เนี่ยเราจะต้องกดขุดนะครับผมจะต้องกดขุดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ iOS นะครับมันจะมีขีดขึ้นมาให้เราขุดนะครับผมเป็นขีดนะให้เราเลื่อนกำลังขุดนะครับมันจะเขียนคำว่า off และก็ max นะครับผมให้เราเลื่อนนะครับผมแค่นั้นเองนะครับในส่วนของ iOS เนาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินก่อนนะครับเพราะว่าผมได้ถอนเงินไปนั่นเองนะเดี๋ยว refresh ก่อนนะครับ ผมถอนไปตั้งแต่วันที่ 11 นะครับตุลาคมนะครับผมก็คือยอดนี้เลยนะครับเป็นวันจันทร์นะครับผม 11 ตุลาคม 64 เนาะ ก็ได้ถอนไปนั่นเองนะครับแล้วก็เงินได้รับมาเมื่อวันที่ 22 นะครับผม 22 ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับวันนี้อัดคลิปในวันที่ 23 นะครับก็ได้รับเงินในวันที่ 22 นะครับก็ประมาณ 11 วันนะครับผมเงินที่ผมถอนไปเนี่ยได้รับมานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ถอนเงินไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการยืนยันนะครับในส่วนของการถอนเงินในอีเมลนะครับยืนยันครบทุกอย่างแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่เข้านะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับการรับเงินนะครับผมในส่วนของประวัติการถอนเงินเนาะก็ถอนมาตามนี้เลยนะครับในเดือนตุลาคมนะครับผมถอนไปเพียงแค่1ครั้งนะครับ1ครั้งนะครับผมกันยายนนะครับ1 2 3 4นะครับกันยายนเนี่ยผมถอนไป4ครั้งเนาะ ก็จ่ายทุกครั้งนะครับตุลาคมนี่ครั้งแรกนะที่ผมถอนไปนะครับนี่ก็จะสิ้นเดือนกัน สิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมถอนไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับผมถ้าเราดูในส่วนของคลิปที่1เนี่ยน่าจะเข้าใจการใช้งานเนาะราคา Bitcoin ตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างขึ้นสูงนะครับผมก็ประมาณ2ล้านละนะครับผมน่าจะตกลงนะครับผมตอนนี้น่าจะตกอยู่นะจาก2ล้าน2นะครับเหลือประมาณ2ล้านกว่าๆนิดๆนะครับผมก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะ ก็อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคุณเนี่ยจะได้ลูกทีมนะครับจากการสมัครผ่านลิงก์นะครับตรงนี้เนี่ย ทุกคนนะครับจะต้องสร้างสายงานของตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าจะสมัครผ่านลิงก์ของผมแล้วก็จะได้รับสายงานตรงนี้ไปไม่ใช่นะครับระบบของ CryptoTab นะครับเราจะต้องเชิญเพื่อนเองนะครับเราจะต้องสร้างทีมขึ้นมาเองนะครับผมไม่ใช่ว่าจะขอเข้ากลุ่มอะไรต่างๆนะผมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยนะครับขอเข้ากลุ่ม Bitcoin หน่อยนะครับซึ่งมันไม่มีกลุ่มอะไรนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสร้างทีมขึ้นมาเองนะครับเข้าใจด้วยนะวิธีการสร้างหรือว่าเชิญชวนนะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับเราสามารถ Copy แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมยังไงก็ลองไปเชิญเพื่อนดูนะ CryptoTab นะครับยังจ่ายเงินปกตินะครับผมก็ตามหลักฐานที่ผมได้เปิดให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับผมได้ทดลองถอนเข้าไปที่ Coinbase นะครับผมก็และก็ประวัติการถอนเงินนะครับก็ได้เปิดให้ดูแล้วนะครับว่ารับล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะครับก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของ CryptoTab ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะถ้ามันจ่ายเงินจริงนะครับหรือใครที่มีเว็บไซต์ต่างๆก็แนะนำเข้ามาได้เนาะขอเป็นเว็บที่ไม่ลงทุนและก็เป็นเว็บที่มีหลักฐานการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ